นักปฏิบัติถ้าใส่ใจที่จะภาวนา นะ เจริญอานาปานสติ ทุกวันวันละ3เวลา นะเป็นอย่างน้อยเนี่ยก็ จะมีความเจริญงอกงามในธรรมวินัยนี้ การเจริญอานาปานสติแต่ละครั้งเนี่ย นานขนาดไหน พระศาสดาตรัสว่าแม้ชั่วการลัดนิ้วมือนะพระองค์ก็ชมแล้ว นะ เราอาจจะเห็นว่าน้อยนะแต่จริงๆก็ได้ผลมาก นะ พระศาสดาเป็นผู้รู้เหตุปัจจัย ได้ดีและได้เลิศที่สุด นะ พระองค์บอกว่าถ้า เจริญอานาปานสติ แม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ลัดนิ้วมือนะ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า ภิกขุบวชเข้ามาเนี่ยถ้าเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการลัดนิ้วมือ ก็ ไม่เปลืองอาหารบิณฑบาตของญาติโยมที่ เสียสละ มาให้แล้ว นะ พระองค์บอกจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดี ดังนั้นเวลาเรา ซื้อขายของนะ ช่วงว่างจากลูกค้าเราก็นั่งเจริญอานาปานสติ นะ มีแต่ลูกค้าจะเข้า นะ เพราะว่าพระศาสดาบอกผู้ใดเจริญอานาปานสติเนี่ย ความเป็นกุศลทั้งหลาย จะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น พระองค์เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลาย ล้วน ไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งสิ้น คนใดก็ตามเอาจิตมาตั้งอยู่ที่กายคือลมหายใจเข้าออก ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เราอยากสร้างกรรมดี เราอยากสร้าง บารมีให้มาก ไม่ต้องไปทำอะไรมาก พระศาสดาให้ เจริญอานาปานสติ นะ เจริญอานาปานสติแล้ว นะ กายกรรมวจีกรรม ก็ไม่บกพร่อง เป็นกายกรรมที่สุจริต เป็นวจีกรรมที่สุจริตเป็นมโนกรรมที่สุจริต พระองค์จึงเรียกอีกอย่างว่าคนคนนั้นกำลังมีความประพฤติเรียบร้อย มีความประพฤติเรียบร้อยทางกายทางวาจาทางใจ สัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต ในเวลาเช้า เช้านั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีสว่างดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น ในเวลากลางวันก็เช่นเดียวกัน สัตว์เหล่าใดประพฤติ กายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริตในเวลากลางวัน กลางวันนั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีสว่างดีมงคลดี บูชาดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย เราอยากจะบูชา สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ให้เจริญอานาปานสติ นะ ให้เจริญการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ อันเป็นความประพฤติเรียบร้อย นะ การทำสมาธินั้น มี ผลมากมีอานิสงส์มาก มากกว่าแม้การรักษาศีลห้า นะ ดังนั้นโยมอยู่ว่างๆเนี่ยเจริญอานาปานสติ พระศาสดาตรัสไว้ในพระสูตรที่พระองค์เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะในสมัยก่อน พระองค์เทียบอานิสงส์ นะตั้งแต่เรื่องของการให้ทาน กับคน ไล่มาถึง นะ การสร้าง กุฏิวิหารการ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะมาถึงการรักษาศีล แต่พระองค์บอกการเจริญ เมตตา ชั่วเวลาสูดดมของหอม มีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลห้า นะ โยมรู้ลมหายใจเพียงชั่วระยะเวลาสูดดมของหอม เพื่อเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ชั่วระยะแป๊บเดียวเนี่ยอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลห้าอีก แต่การเจริญอนิจจสัญญา ชั่วเวลาลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ เจริญอนิจจสัญญาคือ การเห็นความไม่เที่ยง การเห็นจิตที่รู้ลมหายใจเนี่ยมันเปลี่ยน เห็นจิตเป็นอนิจจัง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะ การเห็นตรงเนี้ย แม้ชั่วการลัดนิ้วมือ พระศาสดาตรัสว่ามีอานิสงส์ มากกว่าการเจริญเมตตาชั่วสูดดมของหอม และก็มีมากกว่าการรักษาศีลห้า นะ เนี่ยลำดับอานิสงส์ ดังนั้นช่วงที่เรา นั่งขายของ ช่วงว่างจากลูกค้านี่เจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออก โยมลองทำสัก3 เดือน6 เดือนปีหนึ่ง โยมดูซิว่า ยอดขายโยมจะขึ้นไหม นะ มันน่าลองนะ น่าลอง สร้างเหตุสมความปรารถนาตามที่ศาสดาผู้รู้ได้บัญญัติ นะ ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ศรัทธาในตถาคต นะ มีศีลห้า นะ มีสุตตะ คือฟังคำของตถาคตให้มาก มีจาคะการเสียสละแบ่งปัน นะ จาคะอย่างยิ่งง่ายๆก็คือ มหาทานชั้นเลิศตัวศีล นะ ก็เป็นมหาทานชั้นเลิศ หรือจาคะสละละอารมณ์ไม่ให้จิตผูกติดกับอารมณ์ อารมณ์พยาบาทอารมณ์ เบียดเบียนอารมณ์อันเป็นอดีตอนาคตคิดมาแล้วก็วาง และสุดท้ายมีปัญญาเห็นอริยสัจ เห็นการเกิดการดับ โยมสร้างเหตุปัจจัย5อย่างนี้ชื่อว่าเป็นเหตุแห่งการสมปรารถนา พระศาสดาตรัสว่าผู้นั้นปรารถนาอะไรจะสำเร็จหมด โยมต้องลองดู ทดลองกับความเห็นของพระพุทธเจ้าไม่เสียหลาย นะ อย่าไปทดลองกับความเห็นของคนอื่น นะไม่ค่อยเกิดประโยชน์ นะ บางทีเราก็ ไปเชื่อว่าเราห้อย นะ ใส่ไว้ดักเงินสงสัยมันจะเข้ามาเยอะนะ พระพุทธเจ้าบอกว่า มันไม่สามารถนะมันไม่สามารถเป็นไปได้ โยมต้องเชื่อภูมิปัญญาของพระพุทธเจ้าของเรา นะ โยมทราบแล้วว่า อานาปานสติ การเจริญสมาธิ มีอานิสงส์มากกว่าเรื่องของศีล นะ และศีลเนี่ยมี5ข้อไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา โยมยังบกพร่อง1ข้อเรื่องฆ่าสัตว์ นะ อีก4ข้อที่เหลือโยมพอทำได้ไหมถ้าทำได้โยมทำเลย นะ ทำข้อที่เราสามารถแล้วก็ทำได้ เรามองดูว่า5ข้อเนี่ย ข้อไหนที่เรา หยิบมาทำได้เลยไม่บกพร่องแน่นอนหยิบมา1ข้อก็ได้ ข้ออื่นยังบกพร่องวางไว้ก่อน <coughs> และทำหนึ่งข้อหรือ2ข้อที่โยม ชัวร์ว่าอันเนี้ยฉันได้แน่นอนเลย แล้วเริ่มจาก1วันก่อน พอ1วันทำได้ วันหนึ่งเราก็ทำได้ ขยับเป็น2วัน3วัน4วันอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ต่อข้อที่ง่ายเนี่ยไปเรื่อยๆนะ จากนั้นจะเริ่มมีกำลัง นะมีกำลังใจ เริ่มเห็นแล้วว่าการรักษาศีลไม่ได้ยากเกินไป และโยมก็ทำสมาธิให้มาก ขณะที่ทำสมาธิจริงๆก็เป็นศีลในตัว เพราะขณะที่โยมทำสมาธินั้น กายวาจาไม่ได้บกพร่อง พอกายวาจาบกพร่องไปโยมกลับมาทำสมาธิใหม่ ชดเชยนะ รู้ลมหายใจเข้าออก นะ นี่เป็นอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่ง พระศาสดาตรัส คน10จำพวกในโลก10จำพวกเนี่ย นะ ในคน10จำพวกเนี่ย แบ่งเป็น5กลุ่ม กลุ่มละ2แบบ นะ แบบหนึ่งคือฟังแบบหนึ่งคือไม่ฟัง ใครที่ฟังคำตถาคต จะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่เสื่อม ใครไม่ฟังจะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่เจริญ ใน5กลุ่มนี้มีอะไรบ้างในบุคคล10จำพวก จะแบ่งเป็นกลุ่มทุศีล ศีลยังบกพร่อง มีศีล ศีลดี ราคะกล้า มักโกรธฟุ้งซ่าน ในห้ากลุ่มนี้ ถ้าใคร กระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง เนื่องด้วยความเป็นผู้หูสูตรคือฟังมากฟังบ่อย แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นคือทำความเข้าใจในสิ่งที่ตนเองฟัง นะ ซึ่งจะทำให้รู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติ อันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความทุศีล คนคนนี้จะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมเห็นนะ วิธีแก้ อีกพระสูตรหนึ่งพระองค์บอกว่าให้ อบรมจิตอบรมปัญญาให้มาก อยู่กับลมหายใจให้มากเห็นการเกิดดับความไม่เที่ยงให้มากทำสองอย่างแค่นี้ เดี๋ยวจะดีเองเดี๋ยวจะไปแต่ทางเจริญไม่เสื่อม ตัวอย่างที่พระศาสดายกให้ทราบก็คือไปเป็น สกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิต ได้กายชั้นดุสิตไปเป็นเทวดาชั้นดุสิต สกทาคามีคราวเดียวปรินิพพาน นะ คุ้มนะ ตัวสุตตะ ให้ผลสูง นะ เหมือนยาแรงยานี้ให้ผลสูง โยมกินยานี้ไปนี่ นะบรรลุธรรมได้เกิดในภพที่ดีด้วยอย่างเนี้ย แต่ขยับมากลุ่มที่สองคนมีศีล อันนี้คนมีศีลถ้าฟังก็รอดอยู่แล้ว แต่คนมีศีลไม่ฟัง ไม่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังไม่กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น ผู้เจ้าบอกว่าจะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ ถึงความเสื่อมอย่างเดียวไม่ถึงความเจริญแม้ศีลจะดีก็ตามนะเห็นนะ อสุตะมีผลละนะ ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านหลักเดียวกัน นะ แบ่งเป็นสองกลุ่ม2 50 องค์ตรัสเรียกว่าบุคคล10จำพวกในโลก นะ อันนี้ ก็เป็นวิธีแก้บอกวิธีแก้ให้โยม ไม่ได้ให้โยมประมาทหรอกนะ แต่หาทางออกให้ นะ หาทางออกให้ว่า ชีวิตยังมีความหวังไม่ใช่ บางคนคิดว่าโอ้ยฉันศีลไม่ดีแล้วนะก็เป็นคนเลวมันไปเลย นะคิดอย่างนี้แค่คิดก็ผิดแล้ว นะ พระพุทธเจ้า บอกว่าอย่าดูหมิ่นตนเอง ความดูหมิ่นตนเองนั้นพระองค์เรียกมันว่าเป็นมานะอันหนึ่ง ความถือตัวอันหนึ่ง นะเรียกอตินิปปาตะ สำคัญตนว่าไม่ดี นะแค่โยมคิดสำคัญตนว่าไม่ดี ความดีโยมไม่ได้ทำหมดเลยแค่คิดก็พลาดแล้ว ดังนั้นความคิดพวกนี้เกิดขึ้นมาพระเจ้าให้ทิ้งไป อย่าไปเชื่อมัน อย่าไปทำตามมัน นะ โยมต้องคิดว่าเราทำได้ นะ เราต้องเป็นอริยะได้ นะ นั้นถ้าเราคิดอย่างนี้ มรรคแปด ถูกกระทำขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมเพราะโยมไม่ท้อใจ นะ หรือง่ายๆอีกอย่างหนึ่ง โยมมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว วางความเชื่อแบบอื่นให้หมด บวกกับอีกหนึ่งคุณสมบัติโยมจะเป็นโสดาบัน หนึ่งคุณสมบัตินี้คืออะไร การให้ทานโดยวางจิตปราศจากความตระหนี่ เห็นนะ แล้วอยู่ครองเรือน อยู่ครองเรือนเป็นโสดาบันได้ เพราะโยมมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และทุกครั้งที่โยมมีจาคะ การเสียสละโยมวางจิตละความตระหนี่ เห็นนะ <coughs> ละความตระหนี่ทำยังไง เพราะไม่เคยถูกสอนมาทั้งชีวิตเลยทำยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาให้ทานทีไรโยมก็จะหวังผลในทาน มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ นี่ หรือไม่ก็คิดว่าให้ทานเป็นการดี หรือคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย อีกอันหนึ่งพระเจ้าบอกคิดว่าสมณะไม่หุงหากิน เราหุงหากินได้ ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า หรือคิดอีกอย่างหนึ่งว่าสมณะไม่หุงหากิน เราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าแต่เพราะเชื่อ คำแนะนำของฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อน ข้อสุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือให้ เพราะเห็นว่า เกิดความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ นะ หรือให้เพราะว่ากิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป ได้ชื่อเสียง นะ ดังนั้นการให้ที่วางจิตแบบนี้ จะได้แค่ผลใหญ่ แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ โยมจะได้ไปบังเกิดในเทวโลกแต่ละชั้นในการวางจิต จะสูงขึ้นสูงขึ้นไปตามลำดับ <coughs> แต่ปัญหาคือ หลังจากตายจากเทวโลกชั้นนั้นๆแล้ว พระศาสดาตรัสว่า เขาจักเป็นอาคามี เป็นผู้ที่ยังต้องกลับมา สู่สังสารวัฏ ไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นะ แต่ถ้าโยมให้ทานทุกครั้งวางจิตถูกต้อง ละความตระหนี่ โยมจะไปเกิดเป็น อะไร เทวดาชั้นไหน พรหมกายิกา พรหมกายิกาอยู่ตรงไหน ผู้เจ้าไล่ตั้งแต่ เทวดาชั้นต่ำสุดเนี่ย พวกคนธรรพ์เนี่ยอาศัยอยู่ในต้นไม้ พวกเทวดาหมู่วลาหกอาศัยอยู่ในก้อนเมฆนะพวกยักษ์นี่ เป็น <coughs> เทวดาชั้นต่ำ ขยับขึ้นมาเป็น <coughs> จาตุมหาราชิกะ นะดาวดึงยามา ดุสิตนิมมานรดีปารนิมิตวสวัตตี นี่เป็นเทวดาในชั้นกามภพ นะ ยังเสพกามคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอยู่ มีหญิงมีชาย แต่ถ้าโยม ให้ทานวางจิตปราศจากความตระหนี่ปุ๊บโยมจะมาเกิดในชั้นสูงขึ้นมาคือเป็นพรหมกายิกา นะ พรหมกายิกานังเทวานัง นะเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกา นะ อายุหนึ่งกับ นานมาก นะ ไม่ตายง่ายนะ และหลังจากตายจากพรหมกายิกา เขาจะเป็น อนาคามี ไอ้พวกชั้นข้างล่างนี่ทั้งหมด เป็นอาคามี ต้องกลับมาเกิดในสังสารวัฏอีก และไม่พ้นนรก ส่วนตัวนี้ เพราะโยมละความตระหนี่ละความผูกพันในโลก นะตายแล้วจะเป็นอนาคามี อนาคามีก็ไปเกิดอีกคราวหนึ่งแล้วจะ ปรินิพพานในภพนั้น นะ นั่นคือประกันการปรินิพพาน แต่ยืดเวลานิดนึง นะ ยังไม่พูดเรื่องศีลยังไม่พูดเรื่องสมาธิ พูดเรื่องทานอย่างเดียวแต่วางจิตถูกต้อง ดังนั้นคนสองคนให้ทานเหมือนกัน คนหนึ่งวางจิตถูกคนหนึ่งวางจิตผิด คนนี้ปรินิพพานคนนี้ ยังไปอบายทุคติวินิบาตนรกอยู่ เนี่ยนิดเดียวเห็นไหมโยม โยม ศึกษาพุทธวจนะโยมจะได้เทคนิคต่างๆเหล่านี้จากพระพุทธเจ้าไป <coughs> จะแฝงอยู่ในพระสูตรต่างๆนะ เทคนิคตรงนี้เรารู้แล้วทำให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้น ชีวิตโยมเนี่ยให้ทานอยู่ตลอดเวลาเหตุแห่งการให้ทานเช่นอะไรให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไป นะให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้ ญาติสาโลหิตมาบ้านเราเราเคยให้น้ำให้ข้าวเขาทานบ้างไหมเคย ญาติสาโลหิตของเราจะจากบ้านเราไปเคยฝากน้ำฝากผลหมากรากไม้เข้าไปบ้างไหมเคย นี่เหตุแห่งการให้ทาน เราไปเยี่ยมคนป่วยเคยเอาของไปให้เขาบ้างไหมเคยนะ นี่เหตุแห่งการให้ทาน ใช่ไหม ให้แล้วอย่าไปคิดว่า อย่าไปคิดดูหมิ่น ผู้เจ้าบอกคนบางคนให้แล้วย่อมดูหมิ่น คือจะรู้สึกว่าฉันให้เธอรับ นะ มานะเกิดขึ้น นะ นี่อีกพระสูตรหนึ่งจะรวมๆหลายพระสูตรมาให้พวกเราได้ทราบว่าผู้เจ้าตรัสในเรื่องของจาคะสัมปทาไว้อย่างไรบ้างนะ อย่างนี้ ให้เราได้พิจารณากันนี่เรื่องของจาคะ นะ ดังนั้นถ้าเรามั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และมีจาคะถูกต้องวางจิตแบบนี้ ผู้เจ้าให้พยากรณ์ตนเองว่าเป็นโสดาบันแล้ว นะ เราเป็นอริยบุคคลขั้นต้นแล้ว